สวัสดีครับ ผมพ่อหลวงกิติวัฒน์เจริญกมลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เนาะ คือได้ไปทำแนวกันไฟที่ หมู่สี่หย่อมหินเหล็กไฟเนาะ ก่อนทุกปีนี้จะทำช่วง เดือนกุมภาถึงมีนาช่วงนี้คืออากาศจะไม่แรงเท่าไหร่ ปีนี้ก็ ชุมชนให้ความสำคัญแก่การดูแลไฟป่านี้เป็นอย่างมากนะครับ คือชุมชนที่เป็นในหมู่บ้านบริวารก็โซนเดียวกันนี้จะมีส้มปล่อยขุนแตะแล้วก็ เออ ขนุนเนาะแต่ปีนี้ก็ทางเอ พี่น้องบ้านขุนแปะก็มาด้วย ทุกปีก็เขา ก็มา แต่ปีมีเจ้าหน้าที่นะที่มาร่วมมาร่วมที่ว่ามาช่วยกันนี่นะ คือจะมีหน่วยงานหลายหน่วยงาน
กับผมร้อยโทศิโรจน์ ขมูลใจ หัวหน้าชุดปฏิบัติการ โครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านขุนแตะ ในวันนี้ได้มาร่วมกับราษฎรหมู่ที่สี่ บ้านหินเหล็กไฟทำแนวกันไฟ ของหมู่บ้าน ซึ่งได้ได้ปฏิบัติกันมาทุกปีเพื่อเพื่อเป็น แนวกันไฟเวลา ทำ ของทุกปีของแต่ละหมู่บ้านจะมี รับผิดชอบ แต่ละพื้นที่ หมู่บ้านเขาจะเข้มแข็งในด้าน การ ดูแลการปกครองของในกลุ่ม กลุ่มชาติพันธุ์หรือในหมู่บ้านของเขาเองครับ
จะดูสภาพป่า ตั้งแต่ ยี่สิบ ปี หลังจาก ยี่สิบ ปีนั้นนี้ป่านี้ฟื้นตัวไปอย่างดีเพราะไฟไม่เข้าเลยครับ เฉพาะพื้นที่หมู่สี่เป็นป่าต้นน้ำด้วย ชาวบ้านนี้ถ้ามีผู้นำหรือผู้ผู้ใหญ่บ้านไปบอกว่าแต่ละปี ต้องช่วยกันดูแลป่าหรือทำแนวกันไฟเนี่ย เขาสามารถจะ มีจิตสำนึกทุกคนเนี่ยเขาไปดูแล ทุกทุกหลังคาเลยนะยกเว้นเฉพาะผู้ ผู้สูงอายุนะที่ว่าติดเตียงบ้างคือว่าที่ไปไม่ได้นะแต่ลูกหลานนี่บางบ้านนี่ก็มาเออก็ไปกันเยอะ บางคนมีสองคนก็ไปสองคนบางคนมีสามคนก็ไปสามคนครับ คือที่ทำไปเนี่ยคือว่าสุภาษิตของปากยอว่าไงก็ว่า กินน้ำรักษาน้ำ เออ อยู่กับป่าต้องดูแลป่านะครับเราถ้าไม่มีใครดูแลเนาะ แล้วก็ลูกหลานนี่จะไม่เห็นสภาพแบบนี้